ทุกสิ่งไม่เที่ยงเป็นความจริงที่ลึกซึ้งที่สุดข้อหนึ่งในพระพุทธศาสนา และเป็นประตูที่เปิดให้เราเห็นสัจธรรมของชีวิตอย่างแท้จริง ชีวิตของเราทุกคนถูกโอบล้อมด้วยความไม่เที่ยงแม้เราจะพยายามสร้างสิ่งใด ให้มั่นคงถาวรเพียงใดแต่ความจริง ก็คือไม่มีสิ่งใดอยู่ในอำนาจของเราได้ตลอดไปไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปตามวัยความรู้สึกที่ขึ้นลงเหมือนคลื่นทะเลความสัมพันธ์ที่เคยแนบแน่นก็อาจเลือนหายทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้ก็ไม่เคยแน่นอนทุกสิ่งล้วนอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เมื่อเราไม่รู้เท่าทันความไม่เที่ยงเรามักสร้างความทุกข์ให้ตนเองเราหลงยึดมั่นในร่างกายว่าเป็นของเราทั้งที่แท้จริงมันกำลังเสื่อมไปทุกขณะเราหลงยึด ในความรู้สึกสุขว่าอยากให้คงอยู่แต่สุขก็เป็นเพียงแขกที่มาแล้ว จากไปเราหลงยึดในความสัมพันธ์ว่าเป็นหลักประกันของใจแต่ในความเป็นจริงคนเราย่อมมีวันพลัดพรากด้วยเหตุปัจจัยต่างๆไม่มีสิ่งใดที่เราจะครอบครองได้จริง การเข้าใจความไม่เที่ยงไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธชีวิตหรืออยู่แบบหมดหวังหากแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะมองทุกสิ่งตามความเป็นจริง เมื่อเรารู้ว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนเราจะไม่เกาะเกี่ยว จนเกินไปเราจะรักโดยไม่ผูกมัด จะดูแลโดยไม่ครอบครองจะใช้ชีวิตด้วยความเบิกบานแต่ไม่หลงคิดว่าสิ่งนั้นจะอยู่กับเราตลอดกาล ความไม่เที่ยงยังเป็นครูสอนให้เราเห็น คุณค่าแห่งปัจจุบัน เพราะถ้าไม่มีสิ่งใดคงอยู่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ ขณะนี้ หากเรารู้จักอยู่กับปัจจุบันรับรู้และชื่นชมสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าอย่างเต็มหัวใจความสุขก็ไม่ต้องรอคอยในวันพรุ่งนี้หรือฝากไว้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่หยุดหย่อน ในอีกแง่หนึ่งความไม่เที่ยงคือโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลงหากทุกสิ่งถาวรโลกนี้ก็จะไร้ทางแก้ไขผู้ที่ผิดพลาด ก็จะติดอยู่ในความผิดนั้นตลอดไปผู้ที่เจ็บป่วยก็จะไม่อาจหายผู้ที่ทุกข์ก็จะไม่อาจพ้นแต่เพราะทุกสิ่งไม่เที่ยงความผิดพลาดจึงแก้ไขได้ความทุกข์จึงคลี่คลายได้ความมืดมิดจึงเปิดทางสู่รุ่งอรุณใหม่ ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาความไม่เที่ยงเราจะได้ทั้งปัญญาและอิสรภาพทางใจ ปัญญาคือการเห็นความจริงว่าไม่มีสิ่งใดยึดได้ถาวรส่วนอิสรภาพคือการปลดปล่อยใจไม่ให้เป็นทาสของสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงเมื่อใจรู้จักวางย่อมไม่ถูกซัดส่ายตามคลื่นของโลก ทุกสิ่งไม่เที่ยงจึงไม่ใช่ถ้อยคำแห่งความสิ้นหวังแต่คือเสียงกระซิบของธรรมชาติที่บอกเราว่า อย่ายึดเกินไปอย่าประมาทกับวันนี้และจงใช้ความเปลี่ยนแปลง ให้เป็นประตูสู่การพัฒนาจิตใจ เพราะแท้จริงแล้วความไม่เที่ยงคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เรารู้จักทั้งคุณค่าความจริงและทางออกจากทุกอย่างแท้จริง ความจริงแห่งความไม่เที่ยงหากเรามองลึกลงไปแล้วจะเห็นว่า มันไม่ใช่เพียงแนวคิดทางธรรมะเท่านั้นแต่คือสภาวะที่กำลังปรากฏอยู่ในทุกลมหายใจเข้าออกของเราเพียงแต่เรามักจะละเลยไม่ได้สังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ลองมองดูลมหายใจของเราเองทุกครั้งที่เราหายใจเข้าไปลมนั้น ก็ไม่เคยซ้ำกับครั้งก่อนและเมื่อหายใจออกมันก็หายไปทันทีไม่เคยย้อนกลับมาได้แม้แต่หัวใจที่เต้นอยู่ในอกเราก็เช่นกันทุกจังหวะที่เต้นคือสัญญาณแห่งความไม่เที่ยงถ้าสักจังหวะหนึ่งมันหยุดลงชีวิตทั้งชีวิตก็สิ้นสุดทันทีเรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะความไม่เที่ยงปรากฏอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องโกรธเกลียดการเปลี่ยนแปลงและไม่ต้องวิ่งหนีจากมันเพียงแค่เรียนรู้ที่จะอยู่รวมกับมันอย่างเข้าใจความไม่เที่ยงยังสอนให้เรามีใจอิสระเพราะเมื่อเห็นว่าสิ่งทั้งหลายไม่อาจยึดถือได้เราก็ไม่จำเป็นต้องแบกโลกทั้งโลกไว้บนบ่าตัวตนที่เราเคยหวงแหนว่า ต้องเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ก็เป็นเพียงการปรุงแต่งชั่วคราวเหมือนกันเราจึงไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบไม่ต้องกลัวว่าจะสูญเสียภาพลักษณ์หรือสถานะเพราะสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ต่างจากเมฆที่ลอยไปมางดงามชั่วคราวแล้วก็เลือนหาย ผู้ที่เข้าถึงความไม่เที่ยงได้จริงจะมีใจคล้ายผืนน้ำกว้างแม้คลื่นจะมากระทบก็ไม่สถานนานความสุขก็เพียงผ่านมาความทุกข์ก็เพียงผ่านไปใจที่ไม่ยึดมั่นเช่นนี้คือ วิมุตติ หรือความหลุดพ้นไม่ได้หมายถึงการหนีโลกแต่หมายถึงการอยู่ในโลกโดยไม่ถูกโลกบีบคั้นอีกต่อไป ลองนึกถึงเปลวเทียนที่ส่องสว่างอยู่ในความมืดทุกวินาทีเปลวไฟนั้นกำลังเผาผลาญตนเองอยู่แต่มันก็ส่องแสง โดยไม่หวาดกลัวว่าตนจะดับไปชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันแม้จะไม่เที่ยงแต่ก็สามารถส่องประกายแห่งเมตตาปัญญาและความดีงามออกมาได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะยืนยาวเพียงใดเพราะคุณค่าไม่ได้อยู่ที่ความถาวร แต่อยู่ที่ความหมายที่เราสร้างขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆที่ได้รับ ดังนั้นการรู้แจ้งในความไม่เที่ยงจึงเป็นการปลดปล่อยใจ ให้เป็นอิสระ จากพันธนาการของการยึดถือไม่ใช่เพียงสัจธรรมที่ต้องเข้าใจแต่คือแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ทำให้ทุกลมหายใจมีคุณค่าทุกความสัมพันธ์มีความหมายและทุกการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นบทเรียนแห่งการตื่นรู้ การพิจารณาเรื่องทุกสิ่งไม่เที่ยง หากเรานำมาใช้จริงในชีวิตประจำวันมันจะไม่ใช่เพียงความเข้าใจเชิงทฤษฎีแต่จะกลายเป็นเครื่องมือเปลี่ยนแปลงจิตใจเราอย่างลึกซึ้ง ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าออกนั่นคือบทเรียนแห่งความไม่เที่ยงอย่างชัดเจนลมหายใจหนึ่งเข้าไปก็ไม่อาจเก็บไว้ได้ต้องปล่อยออกมาและเมื่อปล่อยออกมาแล้ว ก็ไม่อาจนำกลับคืนได้การเจริญสติด้วยการเฝ้าดูลมหายใจเช่นนี้จะทำให้เราซึมซับความจริงว่าทุกสิ่งในชีวิตก็เหมือนกันเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องดับไปไม่ว่า เราจะพยายามเก็บไว้อย่างไร ในชีวิตประจำวันเราอาจเผชิญเหตุการณ์ที่ทำให้ใจหวั่นไหวเช่นคำพูดที่ทำร้ายจิตใจการพลัดพรากหรือความล้มเหลวลองใช้โอกาสนั้นเป็นการพิจารณาความไม่เที่ยงแทนที่จะจมอยู่กับความเศร้าเราบอกตัวเองได้ว่าความรู้สึกนี้ก็ไม่เที่ยงมันมาแล้วก็จะไปเพียงแค่ย้ำความจริงนี้กับตนเองใจก็จะค่อยๆเบาลงไม่จมอยู่ในคลื่นความทุกข์จนเกินไป อีกวิธีหนึ่งคือการพิจารณาร่างกายของเราเองเรามักคิดว่าร่างกายนี้คือเราแต่ความจริงแล้วมันเปลี่ยนไปทุกวันผิวหนังที่เคยเต่งตึงก็เริ่มเหี่ยวย่น เส้นผมที่เคยดำสนิทก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีขาวความแข็งแรงที่เคยมีวันหนึ่ง ก็เรอราไปการพิจารณาความไม่เที่ยงของกายไม่ใช่เพื่อให้สิ้นหวังแต่เพื่อให้เราเห็นคุณค่าของการมีชีวิต และเรียนรู้ที่จะใช้กายนี้สร้างคุณงามความดีก่อนที่มันจะเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติ ความไม่เที่ยงยังสามารถใช้กับความสัมพันธ์เมื่อเรารักใครสักคนเรามักเผลอคิดว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดไปแต่แท้จริงแล้ววันหนึ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะจากเหตุปัจจัยภายนอกหรือความตายการตระหนักถึงความไม่เที่ยงนี้จะทำให้เรารักอย่างมีสติรักโดยไม่ผูกมัดและใช้เวลาที่มีอยู่กับคนที่เรารักอย่างเต็มคุณค่าเพราะเรารู้ว่าแต่ละวันคือของขวัญที่ไม่มีวันย้อนกลับ แม้แต่สิ่งที่เรายึดว่าเป็นความทุกข์หนัก ถ้าเรามองผ่านแว่นของความไม่เที่ยงเราจะเห็นว่ามันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดความเจ็บปวดทางกายอาจทุเลาความเศร้าโศกอาจจางคลายความผิดหวังอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจในอนาคตความไม่เที่ยงจึงไม่ใช่เพียงการพรากแต่ยังคือประตูแห่งการเยียวยาและการเกิดใหม่อยู่เสมอ หากเราฝึกมองโลกผ่านสายตาของความไม่เที่ยงจิตใจ เราจะค่อยๆอ่อนโยน ลงมีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าไม่มีใครรอดพ้นจากกฎนี้ได้เลยทุกคนต่างอยู่ในกระแสการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันเมื่อเข้าใจอย่างนี้เราจะเลิกตัดสินผู้อื่น ด้วยความโกรธแต่กลับมองด้วยความกรุณาเห็นความเปราะบางของชีวิตและพร้อมที่จะให้อภัยมากขึ้น สุดท้ายความไม่เที่ยงไม่ได้มาทำลายเราแต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่ช่วยปลดเปลื้องความหลงผิดทำให้เราเรียนรู้ที่จะไม่เกาะเกี่ยวจนทุกข์ไม่ผลักไสจนเครียดแต่เปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติของชีวิตเมื่อใจเรายอมรับความจริงนี้ได้เราจะพบกับความสงบภายในอย่างแท้จริง สงบเพราะไม่ต้องต่อสู้กับธรรมชาติของโลกอีกต่อไป เรื่องเล่าธรรมะที่สะท้อนความไม่เที่ยงได้อย่างลึกซึ้งเรื่องหนึ่งเล่าว่ามีเศรษฐีผู้มั่งคั่งมากเขามีทรัพย์สินบ้านเรือนข้าทาสบริวารครบทุกสิ่งแต่จิตใจไม่เคยสงบเลยเขามักหวาดกลัวว่าจะสูญเสียสิ่งเหล่านี้วันหนึ่งเขาไปกราบพระเถระผู้ทรงปัญญาแล้วเอ่ยถามว่า ข้าแต่พระคุณเจ้ามีวิธีใดบ้าง ที่จะทำให้ข้าพเจ้ารักษาความสุขและทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไว้ได้ตลอดไป พระเถระเพียงยิ้มบางๆและกล่าวว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแม้ตัวท่านเองก็ไม่อาจอยู่ถาวรได้แล้วสิ่งภายนอกเล่าจะมั่นคงยิ่งกว่ากายนี้ได้อย่างไร เศรษฐีได้ฟังกลับโกรธและน้อยใจเขาไม่อยากยอมรับคำพูดนั้น แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปความจริง ก็ค่อยๆปรากฏทรัพย์สิน ที่หามาเริ่มสูญหายด้วยเหตุปัจจัยต่างๆร่างกายเริ่มเสื่อมลงครอบครัวที่รักก็ต้องพลัดพรากทีละคนสุดท้ายเขาจึงน้อมรับว่าพระเถระไม่ได้พูดเพื่อทำลายกำลังใจแต่เพื่อเตือนให้เขาเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองแต่อยู่ที่ใจที่รู้จักวาง อุปมาเหมือนการถือดอกไม้ดอกไม้เมื่อเบ่งบาน ก็สวยงามหอมหวานแต่ไม่ช้าก็ต้องโรยราหากเราพยายามบีบกำแน่น เพื่อให้มันคงความงามกลีบดอกก็จะช้ำและร่วงเร็วกว่าเดิม แต่ถ้าเราถืออย่างอ่อนโยนรู้ว่ามันจะบานและโรยไปตามธรรมชาติ เราจะได้ชื่นชมความงามของมันอย่างเต็มที่โดยไม่ทุกข์เมื่อมันจากไป ชีวิตของเราก็เช่นกันความสุขความทุกข์ความสัมพันธ์และทรัพย์สมบัติต่างเป็นเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานชั่วคราวหากเรารู้จักถือไว้ด้วยใจที่เบาเราจะไม่เสียใจเกินไปเมื่อมันจากไปและในขณะเดียวกันเราก็จะไม่พลาดชื่นชมสิ่งดีๆที่มีอยู่ตรงหน้า อีกอุปมาคือการล่องเรือข้ามแม่น้ำกระแสน้ำไหลไม่หยุดไม่ว่า เราจะพยายามแค่ไหนก็ไม่อาจทำให้สายน้ำหยุดนิ่ง ได้การดำเนินชีวิตก็เช่นนั้นเหตุการณ์ต่างๆไหลเวียนเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องเราไม่อาจหยุดยั้งเวลาแต่เราสามารถฝึกใจให้รู้จักพายเรืออย่างมั่นคงไม่ตื่นตระหนกไปตามกระแสน้ำถ้าเราเข้าใจความไม่เที่ยงเราจะรู้จักปรับตัวรับมือและใช้ทุกสถานการณ์เป็นบทเรียนไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็เป็นเพียงสายน้ำที่ผ่านไป เมื่อพิจารณาความไม่เที่ยงในเชิงลึกเราจะไม่เพียงยอมรับการเปลี่ยนแปลงแต่เราจะเริ่มปล่อยใจ ให้เดินทางอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่หล่นลงดินมันไม่ฝืนว่า ต้องคงเป็นเมล็ดตลอดไปแต่ยอมแตกเปลือกงอกเป็นต้นไม้ออกดอกผลแล้วร่วงโรยในที่สุดความไม่เที่ยงคือวัฏจักรที่ทำให้โลกงดงามและต่อเนื่อง ดังนั้นการเข้าใจความไม่เที่ยงไม่ใช่การหมดหวังแต่เป็นการเปิดใจเห็นความจริงว่า ในความเปลี่ยนแปลงนั้น และมีความงดงามซ่อนอยู่เสมอผู้ที่รู้จักพิจารณาเช่นนี้จะมีใจที่สงบไม่ยึดติด และไม่หวาดกลัวการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป ทุกสิ่งไม่เที่ยงคือความจริงที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดแต่ก็เป็นสิ่งที่ใจมนุษย์มักจะปฏิเสธที่สุดเช่นกันเพราะลึกๆเราต่างอยากได้ความมั่นคงอยากให้สิ่งที่รักสิ่งที่สุขอยู่กับเราตลอดไปแต่ธรรมชาติไม่เคยหยุดนิ่งมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกลมหายใจ หากเราลองสังเกตอย่างละเอียดจะเห็นว่าความไม่เที่ยงแฝงอยู่ในทุกสิ่งเช่นใบไม้ที่ร่วงหล่นลงจากกิ่งแม้เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ก็สะท้อนกฎแห่งชีวิต ไม่มีสิ่งใดอยู่คงเดิมร่างกายเราที่เคยแข็งแรงวันหนึ่งย่อมเรอราความคิดที่เคยชัดเจนก็อาจเปลี่ยนแปลงในวันถัดไปแม้แต่แสงอาทิตย์ที่ขึ้นและตกเป็นประจำก็ยังบอกเราว่าโลกไม่เคยหยุดนิ่งเลยแม้เสี้ยววินาทีเดียว ความไม่เที่ยงไม่ได้เป็นศัตรูของเราหากมองในอีกด้านหนึ่งมันกลับเป็นเพื่อนผู้ภักดีที่คอยสอน เราเสมอว่าทุกอย่างมีคุณค่า ตรงที่มันไม่ยืนยาวเพราะถ้าทุกสิ่งถาวรเราอาจไม่รู้จักเห็นความงดงามของปัจจุบันไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแต่เพราะเรารู้ว่ามันไม่เที่ยงเราจึงเรียนรู้ที่จะกอดทุกช่วงเวลาไว้ด้วยใจที่ตื่นรู้ไม่ประมาท ในทางปฏิบัติการตระหนักถึงความไม่เที่ยงสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ เช่น เมื่อเผชิญความทุกข์ให้บอกกับตนเองว่านี่ก็ไม่เที่ยงมันมาแล้วก็จะไปใจจะคลายความกดดัน เมื่อมีความสุขก็ให้ชื่นชมอย่างเต็มที่แต่ไม่เผลอหลงว่าเป็นของถาวรจะได้ไม่ทุกข์เมื่อมันแปรเปลี่ยน เมื่ออยู่กับคนที่รักให้พูดดีทำดีต่อกันเพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อใดจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้อยู่ร่วมกัน เมื่อมีโอกาสทำความดีอย่าผัดวันประกันพรุ่งเพราะเวลานั้นไม่เที่ยงเช่นกัน การฝึกพิจารณาความไม่เที่ยงจึงไม่ใช่เรื่องของการครุ่นคิดอย่างสิ้นหวังแต่คือการมองโลกตามจริงเพื่อวางใจ ให้สมดุลเมื่อเข้าใจแล้ว เราจะไม่ยึดติดจนหนักเกินไปและไม่ผลักไสจนใจบอบช้ำแต่จะใช้ชีวิตอย่างอ่อนโยนมีสติและไม่ประมาท สรุป ทุกสิ่งไม่เที่ยงคือบทเรียนที่สอนให้เราปล่อยวางและใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนชั่วคราวสุขก็ชั่วคราวทุกข์ก็ชั่วคราวการตระหนักในความจริงนี้ทำให้ใจเรามีอิสรภาพไม่ต้องแบกความกังวลไม่ต้องหวาดกลัวความเปลี่ยนแปลงแต่พร้อมที่จะเผชิญทุกสิ่ง ด้วยความสงบเย็นและเบาสบายผู้ที่เข้าใจความไม่เที่ยงจึงไม่ใช่คนที่สิ้นหวังแต่เป็นคนที่ตื่นรู้และสามารถใช้ทุกลมหายใจเป็นโอกาสแห่งการสร้างคุณค่าและความหมาย ให้แก่ชีวิตได้อย่างแท้จริง